เสียง เสียงพระทำวัดเย็นนะคะ เดินมาถึงโรงเรียนเลย จะเสร็จแล้วมั้งพระทำวัดเย็น โรงเรียนตรงนู้นโรงเรียนที่มีดอกไม้สีเหลืองสีเหลือง นกแก้วมาคอ ร้องเสียงดังมาก ร้องทำไมเนี่ย หืม ดูสิ ร้องซะ ไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับ หืมไปไหนมาครับ บอกแม่ที่ครับ จะไปทางไหนต่อครับ คุณหนูครับ คุณหนูจะไปทางไหนต่อครับ แม่หิวน้ำ ไม่ได้ถือน้ำมาด้วย ฮะ โอ้ หนูนี่นะ นี่โรงงานทำอะไรหนอ โรงงานทำอะไรหนอ เก่งนะดูนะ เก่งนะดู เก่งนะดู หืมอยู่กับแม่นี่เก่งนะดู อ่ะลงอีกแล้ว ปลา ปลาลอยในน้ำ เกลือก เอากิ้ง โอ้ยเหม็นน้ำเน่าลงไปได้ต้องไปอาบน้ำนะ ไปลงในบ่อนู้นเลย ไปกลับ กลับ แม่กลับ เดินช้าๆ เดินช้าๆครับลูก โอ้เสียงนก นกขู นกคูมากเลย นกคูจริงๆเลย Google เอ้ย Google Google เอ้ย รอแม่ด้วยลูก เนี่ยสมมุติว่า ถ้าปุ๊กมาออกกำลังกายที่ทุ่งนาเนี่ยเกิดว่า Google กลับบ้านไป นานและแม่ปุ๊กยังไม่ได้กลับ ปุ๊กว่า Google จะช่วยปุ๊กได้นะ คนที่บ้านจะต้องรู้แล้วว่าอ้าวทำไมปุ๊กยังไม่กลับเขาก็ต้องมาดู ว่า Google จะกลับบ้านก่อน บางทีเกิดเป็นลมมามากับสองคนกับ Google อีกคนนึงอาจจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้แต่กลับไปถึงบ้านก่อนเนี่ยผิดสังเกต เขาก็ต้องมาตามเนาะ ไม่ปล่อยให้เน่าหรอก โห แดดมันเปรี้ยงดีจังเลย นี่แดดห้าโมงเย็นนะคะเนี่ยแดดห้าโมงเย็น ไปไหนอีกล่ะ เฮ้ยพ่อคุณ พ่อคุณหนุนหนัง ฮะ ฟ้าฟ้าสวย โอ้ยลมเย็นมาก กล้องมันไม่โฟกัสไอ้นี่เลยแสงให้เลย เกินไป เร็ว ชีวิตฉันมีแต่หมานำไปจะเดินหนใดมีหมานำ ชีวิตฉันมีหมานำ ฉันเดินเก่าตามแต่หมาเดิน ชีวิตช่างมันเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง แล้วร้องต่อยังไงวะ อะไรอ่ะ เจออะไร เจออะไรครับ บอกมาสิครับ นกกระจิบเต็มนาเลยครับ สภาพอากาศมันทำให้ แปรปรวน ผลผลิตก็ไม่ดี ไป เขาบอกว่า สมุทรสาครจะโดนฝน มีมีฝนอยู่วันเดียว นอกจากนั้นไม่มีเลย ไม่โดนฝนกับเขามั่งเลย ฮ้อน นี่ข้าวออกสวยนะเนี่ย เดินไม่ถนัด ข้าวกำลังออกสวย มีอีก ข้าวกำลังออกสวยเลย อะไรเกิน หืม อุ้ยตูดโด่งเลยอะเอา เอาแหวกเข้าไป ลงไป เออลงไป ลงไป ไปจับอะไรมาก็ได้ลูกไป ไป อืม ขึ้น แค่เนี้ย จอม ตูม ตูม เร็วกระโดดตูม เฮ้ย <laughs> จับจับภาพมันไม่ทัน มา แล้วก็โดดไม่บอกแม่เลยจับภาพไม่ทันเลยอะ ฮะ <laughs> มานี่ขึ้นขึ้น ตูม มางี้มางี้ มางี้มางี้ ยุงตอม ยุงตอมไอ้นี่เลย ไหนวะเกิ้ลอยู่ไหนวะ เกิ้ลจะหาเจอไหม ฮะ หาไม่เจอมันอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้ลูก อะไรนะเก่งด้วยไอ้ อันเดียวกันป่ะเนี่ย อันเดียวกัน เก่งจริง เก่งจริง เนี่ยไป นี่ก้น นู่น อ้าวเจอไหม ไม่เจอทีเนี้ยไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้ว อ้าว มันอันผิด คาบอันผิดมา คาบอันผิดมาครับ <laughs> เมื่อกี้คาบอันนี้ไม่ใช่อันนี้ นู่นนู่นนู่น เอาตุ้มบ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 ุ้ม <laughs> ไม่มีแล้ว เมื่อกี้หนูคาบอันผิดพอแล้วลูก ไปขึ้น ขึ้นไปกลับบ้านกลับบ้าน ค่ะคลิปนี้ ขออนุญาตจบคลิปนะคะ แกล้ง Google ยุงเยอะมากเลยอะ ยุงตัวใหญ่ๆกัดปาก ปากปุ๊กไม่ดีแน่เลย ยุงกัดปาก เดี๋ยวก็แพ้ยุง ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ